โดนทีเดียวก็ได้ไปอยู่ที่โพไซดอน
พร้อมเตือนคลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิง
โดนทีเดียวก็ได้ไปอยู่ที่เลบานอน
และการรีวิวเกมเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณ
โดนทีเดียวก็ได้ไปอยู่อเมซอน
ในการรับชมและรับฟัง
โดนทีเดียวผมกลับไปอยู่ที่โพไซดอน เมาก็เมาทุกคนไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เมาก็เมาก็เมาทุกคนไม่ว่าจะเป็นนายพงนายพราน
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ท่านก็อยู่กับเกม Ways of the Qilin นะไปฮะ วันนี้ก็มี FC ขอมาหรือเปล่าไม่มีครับผมนะฮะวันนี้เรามาเล่นตามใจตัวเองนะฮะ ไปครับผม ขอจัดประมาณนี้เลยก็เอามาประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะ ไปฮะ ไปครับผม สำหรับคลิปนี้นะผมถูกจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและการรีวิวเกมเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะฮะ ส่วนคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียด้วยนะฮะ ไปครับผมสเต็ปลื่นปื๊ดฮะ จะเป็นยังไงวันนี้ ก็ดูกันไปเรื่อยๆครับผมนะฮะ สีสันสวยงามอลังการงานสร้างนะฮะ ไปครับผม เร่งๆไปเลยฮะ สำหรับ FC คนไหนอยากดูเกมอะไรก็จะให้ผมรีวิวเกมอะไรยังไงก็ คอมเมนต์มาได้นะฮะสเต็ปลื่นปื๊ดนะ อุ้ยอากาศ มาซื้อที เอาอุ้ย สวยจัด ไปจ้า บอกแล้วว่าสวยงาม นี่เลยดีกว่า นี่เลยดีกว่ามา สักทีไป สักทีไปฮะ ได้เพิ่มฮะ ไปอุ้ย มาเสยฮะ จัดไป ยังไงฮะ โอ้ยมาดิ บอกเลย สวยทุกตรง จัดไป สวยงามฮะ ไปครับ เดี๋ยวเราลุยกันต่อ นี่เลย ไป อย่าลืมนะผมนะ คลิปนี้ถูกจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและการรีวิวเกมนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะฮะ ไปต่อ แล้วเราก็เรื่อยๆไปนะ เร็วบ้างช้าบ้างปกตินะฮะ เพลินๆไหมครับผม สเต็ปลื่นปืนหรือเปล่าลื่นปืน ลื่นปืนฮะบอกแล้วปืนมาแล้วลื่นปืนเต็มเบ้า โอ้โห เบ้ามาฮะเบ้ามา บอกสเต็ปนี้เอาเรื่อง บอกเลยดีงาม สวยไปโอ้ เอ้ยโอ้ย อุ้ยสวยจัด เอาว่ะ ดับเบิล ยังไงฮะ ไปจ้า ต้องงาน เอาหน่อยเอาหน่อย เดี๋ยวถ้าไม่มาเดี๋ยวเราต้องจัดเองนะ บอกไว้เลยเราต้องจัดอันเองนะเอาลั่นไงมาหรือเปล่า มาหรือเปล่าโอ้โหไม่มา ถ้าไม่มาเราต้องจัดเอง อุ้ย สวย อุ้ยผักกาด เอาเรื่องนะฮะ สวยงาม จังหวะมันจะมามันก็มานะฮะ อย่าลืมนะครับผมคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เฮียด้วยนะฮะ บอกเลยว่าดีงาม ไปจ้า นี่เลย เอานี่เลยดีกว่า สักหนึ่งที หูย อะไรครับเนี่ย ล้วนๆเลยหูย มาแน่ฮะ เอาตั้งแต่เล่นมาไม่เคยเจอแบบนี้เลยนะฮะ นี่ครั้งแรกเลย สำหรับการมารีวิวเกมนี้นะ โอ้โห เลยมาเปล่า เออ สวย นั่นแหละ นั่นแหละ ถูกต้อง ถูกต้องแล้ว เออ ไปจ้า จัดไปวัยรุ่น ยังไงฮะ อืม มาแล้วยังไง ฮึบฮึบเข้าไปหนึ่งทีฮึบเข้าไปหนึ่งที เออ ต้องงั้นดิ เออเฮ้ยสุดยอด นิ่มๆมะ สวยสดงดงาม เป็นไปได้สวย อืม ไอ้ยะ อึ๊บโอ้โห เอาสิ อยู่ต่อเลยได้ไหม นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแน่ ไป บอกเลยว่าเป็นเกมที่สวยงามจับใจนะฮะท่านผม เดี๋ยวเราสรุปกันเลยดีกว่านะสำหรับวันนี้นะฮะก็ประมาณนี้นะครับอย่างที่เห็นเลยนะครับผมนะ บอกเลยว่าสวยสดงดงามแน่ครับผมสำหรับวันนี้นะฮะ และสำหรับ FC คนไหนที่อยากให้ผมรีวิวเกมไหนก็บอกมาได้เลยนะฮะและที่สำคัญนะผมนะ เกมนี้ถูก รีวิวขึ้นมานะผมนะ ท่านอย่าเพิ่งสงสัยอะไรนะผมนะว่าอะไรยังไงนะผมนะ เกมนี้เป็นการที่ผมเอามารีวิวให้ทุกท่านได้ดูนะผมนะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับทุกคนนะผมนะ และที่สำคัญนะผมนะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกด ไลค์ กดแชร์กด Subscribe ให้เฮีย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมนะเพราะท่านจะได้ไม่พลาด เวลาที่ คลิปลงท่านจะได้มาดูเป็นคนแรกนะครับผม แล้วสำหรับวันนี้ก็ไม่มีแล้วนะผม ไว้เจอกันคลิปหน้าผมบายบายครับ